สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม วันนี้ขาวโอโม่แล้วครับ <laughs> เพิ่งอาบน้ำกันเสร็จครับผม โอ้ <laughs> อ่ะเลยเลยมารับรางวัลในการอาบน้ำหน่อยเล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 ย อ้วน อ้วน เร็ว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  อ่ะนั่งลงครับ นั่งลงก่อนนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ มารับรางวัลในการ เป็นเด็กดีในการอาบน้ำครับผม เด็กดีมาก อ่ะนั่งดีๆดิลูก นี่เพิ่งเช็ดตัวเสร็จกันเลยนะครับ โอ้ทำไมขาวโอโม่มากเลยลูก ไม่ได้อาบน้ำมากี่อาทิตย์ครับ <laughs> เกือบ2 อาทิตย์นะไม่ได้อาบน้ำครับ มา โอ้ยแลบลิ้นหล่อ อ่ะ เอาอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึง นั่งรอก่อนนั่งรอก่อน แป๊บนึงรอพ่อแป๊บนึง มามามา นั่งลงครับ นั่งลงครับนั่งลง เด็กดีมากเลยครับ อึ๊บ แล้วแบบ น้ำที่อาบนี่ดำปีเลยครับ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อ ว่าดำได้ขนาดนี้ ยิ่งเท้านี่แบบโอ้ ไม่ต้องพูดถึงเลยอะ เท้านี่ดำดำ แล้วพอดีพ่อสั่งแชมพูมาใหม่ครับผม เป็นตัว รักษา การขนร่วง แก้อาการเชื้อราแล้วก็การขนร่วง เพราะว่าทิชอบ ขนร่วงเยอะมาก อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง ให้3ลูกไปวันนี้ เพราะว่าเป็นเด็กดีครับ อาบน้ำนี้แบบนิ่ง ไม่มีแบบตุกติก อาบสบาย อาบเสร็จแล้วนอนนะครับผม ชิ้นสุดท้าย โอเคครับหมดแล้ว <laughs> โอเคครับผม อ้วนขอตัวไปนอนก่อนครับ นั่นนั่นเมาพ่อลูก เมาพ่อ เมาพ่อลูก <laughs> ตอนนี้ต้องเอาคอมสำรองมาใช้อยู่ครับ เพราะว่าคอมตัวหลัก ประกอบยังไม่เสร็จเลยครับผม เดี๋ยวถ้าประกอบเสร็จยังไง เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูครับ โอเคครับผม ที่ขอตัวไปก่อนละครับ อึ๊บ อึ๊บ นั่นกล้องวงจรปิด โอเคครับผม ไปแล้วครับ